สบายดีเจ้า น้ำตัวนี้ก็แม่นน้ำมือน้ำไอเอเฮาอากเนาะ กับหมูเฮา มือนั้นกับมือนี้บ่คือกันแล้วฝนตกได้สองมือนี้หรอ น้ำอันนี้ เออขี้ยันจังเลย เป็นตาย้าน บ้านเข้าแล้วน้ำท่วมหมดเลย
มึงใจมึงเศร้าๆตาเจ็บ
น้ำใหญ่จังเลย เออเป็นตาย้าน ใหญ่มากเลย มันก็คุ้มแต่คุณว่าเออเป็นตาย้านมีเงือด มื้อนี้มันแข็งได้ วันนี้น้ำตกครับแข็งทำหมดเลย ว้าเขากำลังกลับบ้านเนาะกับเอื้อยแต่เอื้อยมันผู้จักกอง เขามาก็มันน้ำท่วมเนาะ มานี่ก็เป็นน้ำมือน้ำไอเอของมาอาบเนาะ ท่วมใหญ่จังเลยวันนี้ฝนตกสองคืนแล้วน้ำ
ทำไม
ท่วมหมดเลย เป็นตาย้านมาก
ขี้ก็เด็ดผ้าป้านมา
อันนี้ก็เป็นเชียร์ชีเด้อ กลับกลับบ้านเนาะแล้วก็มาเวเบิงเบิงน้ำท่วม น้ำยาวมากเลย อันนี้ก็มีสภาพของค่อยเนาะมาเบิ่งนั้น กำลัง กำลังกลับบ้านเนาะแล้วก็มาเห็นน้ำที่เมื่อผมมาอาบมันเป็นเป็นนี่ วันนี้ฝนตกได้สองคืนมันมันก็เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเอื้อยเขากำลังกลับบ้าน ขี่มอเตอร์ไซค์กลับ ก็เลยเห็นทันเป็นแบบนี้โอเป็นตาย้าน บนที่เราอยู่เออ เป็นตาย้านมาก น้ำข้นมาก ฝนก็ตกเทตกว่าวันนี้ยังบ่เซา ตกแค่ละน้อยแค่ละน้อย อยู่บ้านรุ่นนี้มันก่อน น้ำท่วมหมดแล้ว นี่ก็เป็นเอื้อย เป็นตาย้าน อันนี้ก็เป็นไทยบ้านเนาะ
มาเยอะก่อนเนอะมาเยอะก่อนเนอะ ไปอยู่ก็เขาป้า
ให้พูดไปแต่
น้ำ น้ำท่วมเด้อมาทางนี้มาทางนี้เสร็จแล้ว จบ มาทางนี้เด้อ น้ำท่วมบันบ่อแห่ บันบ่อแห่เด้อเขาอยู่มองมาดู
อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่เขาอยู่เนาะวันนี้น้ำก็ท่วม แต่บ่กล้าไป นี่กำลังไป เบิ่งหมู่บ้านเนาะอันนี้ก็เป็นเอื้อยเนาะ <laughs> เอื้อยเฮาเอง บ่เอื้อยจักเฮาแต่ว่าเอื้อย คันจัดแล้วเฮาก็จัด ถ่ายคลิปเอื้อยเนาะ บันทวนบ้านเขา สภาพนี้ก็เป็นวันนี้น้ำท่วมเนาะแต่ว่ามื้อนี้มัน มันแห้งหมดแล้ว ขี้ดินขี้ตุนโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันบ่ธรรมดาเลย โอ้ย โอ้ย เออ ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ วันนี้น้ำท่วมฮอนี่เลยเด้อ เขาบอกว่าวันนี้น้ำท่วมฮอต ฮอนี่เลย วันนี้มันก็ มื้อนี้มันก็แค่เนาะวันนี้มันน้ำท่วมในบ้านเข้าท่วมหมดโอ้ยหมดเลย เออเออจะจะอ่านองก็เลย อันนี้ก็มันเอื้อยเด้อ วันนี้ท่วนหมดนี่แต่มื้อนี้น้ำมันแห้งนิดนึงแล้ว ปิ่นค่อยก็คิดตุนหมด อันนี้ก็เป็นน้ำที่เข้าไซเนาะแต่น้ำท่วมหมดเลยอันนี้เปื้อนหมดเลยโอ้ยหมด ตัวนี้เป็นวันนี้ท่วมเนาะ เบิ่งเด้อสภาพ อันนี้บันมองเนาะเขาเอิ้นนำบันอ่าโบเฮ แต่ว่า ไทยมองเขาเอิ้นมา อ่าบันนับปัวนับปัว อันนี้เป็นน้ำน้ำโบเฮเนี่ย ท่วมหมดนี้เลย เหมือนขี้ดินนี่ก็ฮู้เนาะ อันนี้ก็เป็นสภาพวันนี้อันฝนตกยาว ส่งขึ้น น้ำก็ท่วมมาบ้านเข้านี่แล้ว เปื้อนหมด บนสภาพบึกเลย อันนี้ก็เป็นดินเทียนวันนี้น้ำท่วมมาฮอนนี่เรามันเป็นแบบนี้เนาะ ฝนก็ตกยากยาก บ่กล้าไปเบิ่งน้ำอยู่พุ่นขี้ยาน
เป็นตาย่าน
เป็นตายานมั่นเลย
มากน่ากลัวมากนะ ว่าไปจบไม่ได้นะเออมาเบิ่งที่น้ำท่วมหมู่บ้าน ชนเผ่าม้ง มาดูน้ำท่วมน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำมันลงน้อยนึงแล้ว
เดี๋ยวส้มเป็นมันจะเก่าขึ้นหรอ โอ้มันจะไปที่มันพาราไป มันสภาพก็จะหัวแล้วล่ะ
ดู ติดดินขี้ดินขดเยอะเลย ดูไหม อย่าไปดูน้ำท่วมไหม ผมจะพาไปดูนะครับ
ไม่หยุดขาดไปเลยเขาผมไม่ได้ที่ไหน
น้ำท่วม บ้านที่สูงที่สุดยังท่วมไปหมดเลย ที่นี่น้ำท่วมหมดนะ นะน้ำที่ไหลลงมา ดูไหม เป็นตาย้านมาก ที่สามารถถ่ายให้พี่ๆเบิงนะคะ พี่ๆใครเห็นช่วยติดตามหน่อยนะครับ น้ำท่วมน้ำไล่ขดไวเลย
น้ำก็ตุเยอะๆๆๆมาบ้านเข้าแบบนี้โอ้ยมัด <laughs> ไก่ก็บ่มีบ่อนอยู่เด้ โอ้ยมัดเนาะ นี่ก็เป็นดำไฟเข้ามันก็อ้วนโอ้ยหมดคือกัน เดี๋ยว จะเขาไปเบิ่งบ้านบ่เร่น้ำท่วมหมดแล้วเขาก็จะกลับบ้าน อ่าอยู่เมืองเนาะ กลับพันล่วงเนาะ เมืองหลวงพระบางนี่แหละ เอาคลิปนี้ก็